แดงมาวันนี้ ท่านหัวหน้าพรรคน้องเดีย ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะสู้ สืบสานเจตนารมณ์ของพ่อนะครับผมอยู่เชียงใหม่นะครับ ความจริงแล้วผมเป็นเพื่อนกับทางคุณยิ่งลักษณ์ด้วยแล้วก็สนิทกับท่านนายกทักษิณด้วยนะครับแต่ผมเห็นว่าแนวทางของขัตติยธรรมแล้วก็อุดมการณ์ที่ ท่านเสแดงได้สร้างไว้เนี่ย มันไม่น่าจะสูญเปล่า มันน่าจะลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เพื่อสืบสานและผมได้ปรึกษาหัวหน้าพรรคว่าเราก็จะเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปนะครับกับพรรคที่เรามีอุดมการณ์เดียวกันคือเรียกหาความยุติธรรมกลับคืนมาสู่เมืองไทยให้ได้โดยเฉพาะนโยบายเรื่องทางด้านกฎหมายที่ท่านหัวหน้าพรรคเราก็จบปริญญาโททางด้านกฎหมายด้วยเนี่ยเราจะต้องพยายามให้พี่น้องชาวบ้านเราได้เข้าใจง่ายขึ้นนะฮะในในแง่กฎหมายบางคนฟังไม่ค่อยรู้เรื่องส่วนทางด้านเศรษฐกิจสังคมศาสนานั้นหลังจากที่เราได้ร่วมกันทำงานแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าหวังว่าหัวหน้าคงจะได้ร่วมกันประชุมเพื่อกำหนดแนวนโยบายกันต่อไป วันนี้มาจากเชียงใหม่ถ้าประเดี๋ยวอู้เมืองเลยก็จะว่าไม่ใช่เมืองแต่ คนเหนือมีก็ครับยกมือขึ้นแล้วครับวันนี้ โอ้มีหลายคนนี่แม่พานีก็มาจากเชียงใหม่นะครับผมมาถึงแล้วครับเราคิดว่าจะยึดหัวหาดภาคเหนือคือพรรคขัตติยธรรมได้แน่นอนครับ อ่าลืมแนะนำตัวไว้ครับ ชื่อเล่นชื่อนกครับ สาวๆฮ้องว่าไอ้ลูกนกเองนะ ชื่อจริงชื่อมหาวันกะวังครับ อันนี้ก็คนเหนือครับอยู่เชียงใหม่แล้วพอดีมาใจอยู่ที่นี่มาใช้ชีวิตที่นี่นะครับพอรู้ผมจะมาก็มาให้กำลังใจด้วยขอบคุณครับ
ครับกราบสวัสดีพี่น้อง กรุงเทพที่รักและท่านหัวหน้าพรรคนะครับกับผมอยู่กาฬสินธุ์ครับผมกาฬสินธุ์ ก็ดีใจที่ผมได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมหรือในร่วมอุดมการณ์กับพรรคนะครับส่วนเรื่องที่ว่าทำไมถึงมาร่วมมันเป็นเรื่องที่ตอบ ยาวนะครับผมก็ขอแนะนำตัวผมชื่อชนะพลนะครับชื่อเล่นตึงนะครับไม่ใช่ผู้พันตึงนะครับตึงเฉยๆ ครับผมแต่ก่อนผมก็เคยรับราชการแต่ตอนนี้อดีตก็ไม่ต้องพูดถึงมันมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้ผมยังรักเสแดงนะครับผมยังเคารพนะครับเสแดงนี่ เปรียบเสมือนสุภาพบุรุษของเมืองไทยมีคนเดียวนะครับสุภาพบุรุษนะครับ เป็นสุภาพบุรุษในหัวใจผมคนเดียวของเมืองไทยผมจึงแสวงหา ว่าความยุติธรรมก็ต้องอยู่กับพี่แดงแล้วก็ต้องอยู่กับพี่น้อง คนที่รักความยุติธรรมความถูกต้องทุกคนนะครับ เบื้องต้นนะครับที่ผมเข้ามาร่วมมา ปักใจว่าผมจะอยู่กับพี่แดงแต่อดีตที่เคยผ่านมาผมก็เคยได้ ร่วมได้พูดได้คุยอะไรกันพอสมควรนะครับผมก็มีความผูกใจมีความผูกพันถ้าพี่แดงเป็นสาวๆหรือเป็นผู้หญิงก็คงหนีไม่พ้นผม นะครับเพราะความเป็นลูกผู้ชายของแกมีมากมีมีให้ผมประทับใจนะครับ ผมก็ดีใจที่ทางคณะ พรรคให้ผมเป็นรองนะครับ ผมชื่อจริงๆชนะพลชนะพลสุทธิพงศ์นะครับชนะพลสุทธิพงศ์บ้านอยู่กาฬสินธุ์นะครับผมยินดีที่จะรับใช้พี่น้องผู้ที่รักความเป็นธรรมทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านนะคะที่มาในวันนี้ ชื่อจริงว่ามยุรีรอดนคเรศค่ะ หรือว่าเรียกเรียกชื่อเล่นๆว่าเอฟก็ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณกับตำแหน่งหน้าที่ที่ทุกคนให้ความไว้วางใจนะคะ สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายเป็นเลขาธิการพรรค ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ ผมมาจากอำนาจเจริญครับ ชื่ออมฤตณรงค์บุตร ผมมาจากอำนาจเจริญครับ ครับ อดีตเป็นสจเป็นประธานสภาจังหวัดครับ เมื่อนี้ ก็ได้รับมอบหมายจากพรรคให้เป็นเลขาธิการของพรรคขัตติยธรรมเสแดงครับ ขอบคุณพี่น้องหลายครับ
อ๋อ คุณพ่อนะฮะ สวัสดีผ่านมาหลายท่านแล้วนะครับผมก็คงจะ ภาษาพื้นเมืองบ้าง นะครับก็งงๆอะเนาะถ้าภาษาพื้นเมืองบ้านผมมันจะเน่อเน่อเวลาพูดแล้วมันเน่อนะฮะ เวลาพูดทีไรเขาก็ว่าชนบท ใช่ครับชุพรรณบุรีคนบ้านเดียวกันนี้ ขอพูดภาษากลางแล้วกันนะครับ พอดีปัจจุบันนี้นะครับดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการทหารนะครับสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า จังหวัดสุพรรณนะครับก็ รักพี่แดงมาก นะครับผมจะเป็นรุ่นแรกรุ่นฝังลูกนิมิตนะฮะรุ่นแรกสมัยเปิดตั้งพรรคเสแดงแล้วก็ท่านสดศรีไม่ให้อนุญาตให้ใช้ชื่อนี้เลยเปลี่ยนมาเป็นขัตติยธรรมนะครับทุกครั้ง พี่แดงจะสอนเสมอนะครับถ้ายังอยู่นะก็จะใช้คำว่ากูมึงนะถ้ามึงยังอยู่ นะมึงต้องทำให้ได้แยกอำนาจแยกอำนาจสอบสวนนะครับตำรวจเขาจะมีการจับกุมสอบสวนแล้วก็คุมขัง ถ้าเราแยกตรงนี้ได้ครับประเทศไทยจะเจริญขึ้นเยอะ นะครับแล้วที่เห็นเนี่ย มันเป็นความ อัปยศผมใช้อย่างนี้นะฮะเคยขึ้นศาลที่รัชดา ผมจะเห็น เจ็ดแปด คนนะครับ เจ็ดแปด คน ที่เป็นข่าวดังๆไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาแล้วกันเขาจะเดินกลางมากใส่หมวกเดินกลาง ไอ้น้องคนหนึ่งก็ อยากทุบนะครับเราก็บอกในศาลทุบไม่ได้ <laughs> เขากลางมาก แล้วก็ในนั้นนะฮะจะมีเก้าองค์คณะ แปดองค์คณะเนี่ย ผมจะพูดเอาไม่พูดอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหายนะวันนี้แนะนำตัวแค่นี้ดีกว่านะครับยังไงผมชื่อวุฒิกรนะครับเรียกก็ เอ เฉยๆนะครับถ้าผ่านสุพรรณเปิดคลื่น เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับเป็นดีเจที่ปากหมานที่สุดเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ <laughs> มันติดติดพี่แดงครับติดจริงๆครับเวลาจะพูดอะไรเนี่ยผมจะไม่ค่อยเกรงใจ พี่แดงสอนให้เป็นอย่างนี้ผมก็จะเป็นอย่างนั้นและจะทำให้ดีที่สุดนะครับตามที่หัวหน้าพรรคให้เกียรติแต่งตั้งเป็นโฆษกนะครับกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพิธีกุลันชัชวาลชื่อเล่นชื่อยุทธนะครับ ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติ เลือกตั้งผมมาเป็นกรรมการบริหารพรรคนี้นะครับ ระหว่างผมกับเสแดงก็นับถือเป็นเหมือนพี่น้อง เพราะว่า ผมก็อยู่กับพี่แดงมา นานมาก จนกระทั่ง จนกระทั่งมาร่วมทำงานกันกับพรรคนี้ แล้วก็มาร่วมก่อตั้งร่วมกัน ลูกฝังลูกนิมิตเหมือนกับ กับกับเอเนี่ยนะฮะ ก็จะยินดีรับใช้และสืบสาน ความตั้งใจของพี่แดง ให้บรรลุความสำเร็จให้ได้ ขอฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ครับ ตอนตอนนี้ใคร กาบัตรลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ กรรมการของพรรคจะทำการปิดหีบนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ไปหย่อนบัตรนะฮะให้ไปหย่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวทางทางคณะกรรมการก็จะ ปิดหีบนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้หย่อนบัตรลงคะแนนให้หย่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการปิดหีบแล้วก็ รับคะแนนรับรองคณะกรรมการของพรรคนะ ครับไม่เป็นไรครับ ครับ อันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการปิดหีบแล้วก็ รับคะแนนรับรอง คณะกรรมการบริหารพรรคนะครับพร้อมกับหัวหน้าพรรค ขอบคุณครับ
แบบลับนะครับ ก็คืออันดับหนึ่งนางสาวสัตยาสวัสดิผลนะครับตำแหน่งหัวหน้าพรรคได้คะแนนเสียงจากสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คะแนนนะครับ อันดับสองนายมหาวังกวังนะครับ รองหัวหน้าพรรคได้คะแนนหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคะแนน อันดับ สามนายชนะพลสุทธิพรหม รองหัวหน้าพรรคได้คะแนนหนึ่งร้อยหกสิบคะแนนครับ อันดับสี่นายอมฤตณรงค์บุตรสุรพันธ์เลขาธิการพรรค ได้หนึ่งร้อยหกสิบหกคะแนนครับ อันดับที่ห้านายวุฒิกรลือพืชโฆษกพรรคได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่คะแนนครับ นายวิรุธกีรติพานิชรองโฆษกพรรคได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่คะแนนครับ อันดับเจ็ดนายภูวพัฒน์สุรชัยนันทวัฒน์นายทะเบียนสมาชิกพรรคได้หนึ่งร้อยหกสิบหกคะแนนครับ อันดับแปดนายปรัชญาเลาหลุงชัยนฤทธิ์นะครับเหรัญญิกพรรคได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่คะแนนครับ อันดับเก้านายปิติบูรัตน์ชัชวาลกรรมการบริหารพรรคได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนนครับ อันดับอันดับสิบนายมนชัยอุดมกรรมการบริหารพรรคได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนน อันดับสิบเอ็ดนางสาวมยุรีรอดนักเลศกรรมการบริหารพรรคได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนน ครับก็สรุปว่ากรรมการบริหารพรรคทุกท่านนะครับได้คะแนนเสียงจากสมาชิกเป็นเอกฉันท์นะครับให้ทำงานรับใช้พี่น้องสมาชิกต่อไปนะครับ อันดับต่อไปนะครับผมก็จะขอสรุปนะครับการประชุมในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องแรกแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับในเรื่องของการลาออกของหัวหน้าพรรคท่านเก่าว่าที่ร้อยตรีสุรพัฒน์จันทิมานะครับก็คือที่ประชุมรับทราบนะครับวาระที่สองนะครับได้ มีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารใหม่ก็คือรายชื่อดังที่ผมได้เสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เรื่องที่สามการเปลี่ยนแปลงข้อบังคับพรรคในเรื่องของที่ตั้งสำนักงานใหญ่นะครับเปลี่ยนมาเป็น บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับเก้าสิบเก้า หมู่ห้า หมู่บ้านพฤกษาสิบ ซอยเก้า ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับมติที่ประชุมอนุมัติให้ย้ายสำนักงานใหญ่มาอยู่ณสำนักงานแห่งใหม่ ครับ
ค่ะเดียขอเดียกับคณะกรรมการบริหารพรรคขัตติยธรรมทุกท่านก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่มาร่วมลงมติในครั้งนี้และทำให้พรรคเราจะ สามารถดำเนินงานต่อไปได้นะคะเราสัญญาว่าพวกเราจะทำหน้าที่และเป็นความหวังของประชาชนให้ดีที่สุดถ้ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตปิดประชุมวันนี้นะแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ